สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ ดิว อริสรา คัมแบ็กแล้ว อึ้งหุ่นแบบนี้แหละดูดีไม่ผอมเกินไป สวยแซ่บสมฉายาเน็ตไอดอลภาคพื้นทะเลสำหรับดิว อริสรา หลังจากที่เธอตั้งท้องและคลอดลูกชาย ก็ห่างหายกับบิกินี่ไปนาน ล่าสุดแม่คัมแบ็กแล้วจ้า แม่ดิวได้ไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจที่ทะเล งานนี้แม่ดิวนุ่งชุดบิกินี่ตัวจิ๋วถ่ายรูปสวยๆ โพสท่าเลิศๆ ริมชายหาด พร้อมโพสต์ภาพลงอินสตาแกรมส่วนตัว บอกเลยค่ะว่าแต่ละมุมแต่ละช็อตนั้นสวยเซ็กซี่ อิจฉาหุ่นแม่ลูกหนึ่งกันรัวๆ ไม่ผอมเกินไป ดูดีมากๆ จะสวยแซ่บสมการรอคอยขนาดไหนไปชมกันจ้า ขอขอบคุณแหล่งข่าวที่นี่ .com ค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ